นายปริญญาจันศรีเกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2508 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียน Banborabue Boraburradphadung อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม
ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 ณ โรงเรียนบ้านหันห้วยทราย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2543 ณ โรงเรียนบ้านหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช 2552 จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียน Banborabue Boraburradphadung อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติราชการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งครูผู้สอนมาโดยตลอด ทำให้ได้อบรมสั่งสอนนักเรียน ทั้งด้านความรู้และคุณธรรมจริยธรรม เต็มศักยภาพตามปฏิฐานที่ตั้งไว้ คติข้อคิดในการทำงาน จงทำงานในสิ่งที่เรารักแล้วเราจะมีความสุข
นางเพ็ญจิตแสนบุญโท เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2508 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 ณ โรงเรียนวัดบ้านหนองโดน อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 7 ณ โรงเรียน Banborabue Boraburradphadung อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ณ โรงเรียนบรบือวิทยาคาร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ระดับปริญญาตรี ณ วิทยาลัยครูสกลนคร จังหวัดสกลนคร ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ณ โรงเรียนบ้านน้องเบญเจริญวิทย์ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช 2555 ณ โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช 2555 ณ โรงเรียน Banborabue Boraburradphadung อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติราชการคือ การได้เห็นนักเรียนเติบโต และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ด้วยรากฐานแห่งความรู้และความดีงามที่ครูได้มอบให้
นายชัยยาวิญญาสุข เกิดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2508 ที่บ้านนาแก ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคอ จังหวัดชัยภูมิ ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2520 จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านนาแก ชั้นป.7 รุ่นสุดท้าย พุทธศักราช 2523 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศ.3 โรงเรียนแก้งคอวิทยา อำเภอแก้งคอ จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช 2525 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ.5 โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช 2528 จบการศึกษาระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูนครราชสีมา พุทธศักราช 2530 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต เอกเทคโนโลยีทางการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม พุทธศักราช 2545 จบการศึกษาระดับการศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พุทธศักราช 2556 จบการศึกษาระดับปริญญาเอก ดุษฎีบัณฑิต การบริหารจัดการการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 เริ่มรับราชการ ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านโศกพารา อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช 2540 ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านทับป่าจิก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช 2542 ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองโดนหอกรอง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช 2550 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกล่าม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน Banborabue Boraburradphadung ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติราชการ มีความภาคภูมิใจต่อวิชาชีพ ตลอดอายุราชการดังนี้ มีความภาคภูมิใจในตนเองที่ได้ชื่อว่าเกิดมาเพื่อเป็นครู เพราะสังคมยกย่องว่า ครูคือปูชนียบุคคลที่ควรให้ความเคารพ นับถือ และข้าพเจ้าได้ครองตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพเสมอมา มีความภาคภูมิใจในนักเรียนและโรงเรียนที่รับผิดชอบ ขณะที่เป็นครูผู้สอนก็ขวนขวายหาความรู้และแนวทางมาสั่งสอนศิษย์จนกระทั่งเขาเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติ และเมื่อดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถต่างๆ ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ สร้างสรรค์โรงเรียนจนได้รับรางวัล มีชื่อเสียงในทุกระดับและมีความภาคภูมิใจต่อวิชาชีพครู เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สูงเกียรติที่ทุกคนเคารพและศรัทธา คติข้อคิดในการทำงาน ธรรมจารี สุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรม
ด้วยสัจจะที่ฉัน
ย่อมอยู่เป็นสุข
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของช ติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย